ผู้จัดการ แย่แล้ว เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เราต้องไปช่วยเธอให้เร็วที่สุด พวกเขายังรู้สึกเจ็บและโกรธได้ ฟังฉันนะ เทเรซ่า ฉันจะไปช่วยคนพวกนั้น ฉันอยากขอให้เธออยู่ตรงนี้และคอยสนับสนุน และรักษาบาดแผลของตัวเองก่อน เดี๋ยวฉันกลับมา เทเรซ่า ฉันไม่เป็นไร เธอไม่ต้องตามมาช่วยก็ได้ เรดเวท คือชื่อของมอนตัวนี้ เฮ้ย มันผิดกับที่พูดไว้นี่หว่า ไหนบอกว่าจะได้แต้มผลงานเยอะ แบบชิล ๆ แค่การคุ้มกันเบื้องต้นไม่ใช่เหรอวะ หุบปาก กูก็ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้เว้ย ฮือ ฉันยังไม่อยากตาย ระวัง ปิงสเต็ป ถึงจะอุ้มคนอื่นไปด้วยก็ยังสามารถใช้ได้ สุดยอดสกิลเลยนะเนี่ย ลุกขึ้นแล้วรีบหนีไปซะ จะเจ็บเว้ย บ้าชิบหาย ใบวาร์ปย้อนกลับ พาปาร์ตี้ในเขาวงกตย้อนกลับสู่เมือง เมื่อไอเทมถูกใช้ออกไป แต้มผลงานจะถูกลดลงอย่างมาก เป้าหมายผู้ใช้และสมาชิกในปาร์ตี้ ไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย เอ๊ะ อ้าว คนพวกนั้นอยู่ ๆ ก็หายแวบไปเลย แต่ทำไมผู้จัดการยังอยู่ล่ะ ผู้จัดการ อาโตเบะคุง ไม่นะ หนีไปเถอะอาโตเบะคุง ไอ้ตัวนี้แข็งแกร่งเกินไปเลเวลของพวกเราตอนนี้เอาชนะมันไม่ได้หรอก นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องรีบหนีไปเหมือนกัน ผู้จัดการ เราจะดึงความสนใจให้ เร็วเข้า อาโตเบะคุง จากแม่ ถึงอิการาชิเคียวกะ หัวข้อ หน้าตัวตัว ลบทิ้ง ฉันดีใจที่ได้เจอเขาอีกครั้ง เพราะฉันมีเรื่องต้องขอโทษเขา ฉันต้องไม่ลืมมัน ชิ แข็งแกร่งเป็นบ้าเลย เราต้องหาทางทำดาเมจมันเพื่อที่จะหนี รีบหนีไปเถอะผู้จัดการ ทำอะไรน่ะครับ ฉันจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว ฉันหนีมาต่อจากปัญหาส่วนตัวของฉันและจบลงด้วยการทำร้ายคนอื่นและคนรอบข้าง รวมไปถึงนายด้วย ตอนนี้เวลานี้ ในประเทศที่ฉันเกิดใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่ยอม สายฟ้าฟาด ให้แกมาทำร้ายเขาเด็ดขาด รับนี่ไปซะไอ้หนูผี เฮ้ย สกิลสนับสนุนป้องกัน พะ ผู้จัดการ ชิ อ้าวเฮ้ย ฉันยังใช้สกิลได้นี่นา งั้นทำไมฉันถึงใช้กับผู้จัดการไม่ได้ล่ะ หรือว่า สนับสนุนป้องกันเลเวลหนึ่ง ลดดาเมจความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสมาชิกด้านหน้า สิบแต้ม สนับสนุนการโจมตีเลเวลหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตีโดยตรง สิบแต้มให้กับสมาชิกด้านหน้า อย่างนี้นี่เอง สมาชิกด้านหน้า นั่นเพราะว่าเรากับผู้จัดการยังไม่ใช่ปาร์ตี้เดียวกัน บ้าจริง ถ้าตอนนั้นฉันไม่ปฏิเสธเธอไปล่ะก็ เธอคงไม่เป็นแบบนี้ มันเป็นความผิดของฉันเอง อาโตเบะคุง ผู้จัดการ เข้าปาร์ตี้ของผมสิครับ ผมจะได้ใช้สกิล ฉันขอโทษนะ ที่เอาแต่ใจร้ายกับนาย และครั้งนี้ก็ยังทำให้นายมาเสี่ยงอันตรายอีก ฉันไม่กล้าพอที่จะขอโทษนายตอนที่เราเจอกันในเมือง หนีไปเถอะ อาโตเบะคุง ไม่ต้องห่วงฉัน นายควร ผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษ คุณอิการาชิ ผมคิดแต่จะหนีโดยที่ไม่ได้พยายามเข้าใจความรู้สึกของคุณเลย แต่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนอีก